ฟังก์ชัน Patch นะครับ ก็คือเราสามารถนะครับจะตั้งค่า volume นะฮะความดังของแต่ละ patch ได้นะครับ ก็สามารถที่จะตั้งชื่อนะฮะ patch ตามที่เราต้องการนะครับ ก็เราเลือก patch ที่ต้องการแก้ไขก่อนนะครับ อันนี้ผมจะเลือกเป็นศูนย์ศูนย์หนึ่งนะฮะ เสร็จแล้วก็มาที่เมนูนะฮะ แล้วก็เลือกฟังก์ชัน Patch นะครับ แล้วก็ใช้ปุ่มนะฮะ Enter นะฮะในการหมุนปรับ volume นะฮะ ก็คืออควบคุมความดังแต่ละ patch นะครับ ก็จะลองตั้งชื่อดูนะฮะ ผมจะตั้งชื่อเป็นตัว T นะฮะ ก็เป็นตัว I นะครับ แล้วก็เป็นตัว S นะฮะ แล้วก็เป็นเลขหนึ่งแล้วกันนะครับ ก็จะเป็น tis หนึ่ง บี จี เอ็น นะฮะตั้งชื่อเสร็จแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราออกมาดู patch ที่ศูนย์ศูนย์หนึ่งนะครับ patch ที่ศูนย์ศูนย์หนึ่งนะฮะก็จะกลายเป็นชื่อ tis หนึ่ง บี จี เอ็น นะครับ อันนี้ก็คืออในการใช้คำสั่ง patch ในการเปลี่ยนชื่อนะครับผม